คลิปนี้นะฮะเราจะพานั่งรถไฟไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันที่สถานีรถไฟบ้านตาคลีซึ่งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะ ที่มาเริ่มต้นที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าสถานีนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราฮะระยะทางประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้น โดยวันนี้ก็ให้คุณพ่อมาส่งให้ตอนช่วง สี่โมงเย็นซึ่งตรงกับเวลาที่โรงเรียนเลิกพอดี ก็จะเห็นน้องๆนักเรียนเนี่ยมานั่งรอรถไฟกลับบ้านกันเยอะมากๆ ที่สถานีบ้านตาคลีเนี่ยก็จะมีรถไฟที่จะเดินทางขึ้นเชียงใหม่จอดที่นี่หนึ่งขบวนฮะ นั่นก็คือขบวนรถเร็วที่ หนึ่งศูนย์เก้า ซึ่งจะมาถึงที่นี่ตอนประมาณ ห้าโมงครึ่ง ปกติแล้วเราจะโดยสารตู้นอนไปฮะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยงบน้อยนะ ก็เดี๋ยวจะโดยสารไปชั้นสองนั่งพัดลมข้ามคืนไปดูบ้าง ส่วนจะรอดหรือไม่เนี่ยก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะฮะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะดื้อเที่ยวเก่งจังนะ ตอนนี้ดื้ออยู่ที่สถานีรถไฟบ้านตาคลีในจังหวัดนครสวรรค์นะฮะแล้ววันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กัน ไม่ได้นั่งรถไฟไปเที่ยวที่เชียงใหม่เนี่ยนานมากๆแล้วนะตั้งแต่ก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดนะฮะคือปีที่แล้วเนี่ยได้ไปนะที่เชียงใหม่แต่ว่าตอนนั้นนั่งเครื่องบินไปแล้วก็ไปเที่ยวที่แม่กำปอง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยตั้งใจที่จะนั่งรถไฟไปเลยฮะแล้วก็พิเศษนะวันนี้เราจะนั่งรถไฟชั้นสองนั่งพัดลมไปปกติเนี่ยจะเป็นรถนอนนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็คืองบน้อยแหละพูดง่ายๆก็เลยตัดสินใจเป็นรถนั่งก็ได้ฮะแต่ว่าก็ขอเป็นชั้นสองหน่อยแล้วกันนะส่วนเหตุผลที่มาเริ่มต้นที่บ้านตาคลีเนี่ยก็เพราะว่าสถานีนี้อยู่ใกล้บ้านฮะจากที่ตาคลีไปที่ชัยนาทที่บ้านเราเนี่ยก็สักประมาณยี่สิบกิโลเมตรฮะสำหรับขบวนรถที่เราจะโดยสารไปในวันนี้ก็คือขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้านะฮะเป็นขบวนประจำของเราเลยเพราะว่ามันเป็นขบวนที่ขึ้นเชียงใหม่ขบวนเดียวเท่านั้นที่จอดที่บ้านตาคลีนะก็ตอนนี้เนี่ยยังมีเวลาเหลืออีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะก่อนที่รถจะมาก็เดี๋ยวนั่งเล่นดูอะไรไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
สำหรับขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ยก็จะเดินทางมาถึงที่สถานีบ้านตาคลีตอนประมาณ ห้าโมงครึ่งนะฮะ ถ้าใครเดินทางระยะสั้นๆ เช่นจากบ้านตาคลีไปลงที่นครสวรรค์เนี่ยก็สามารถมาซื้อตั๋วที่สถานีก็ได้ ซึ่งในขบวนนี้เนี่ยก็จะมีตู้นั่งชั้นสามพัดลมด้วยนะฮะ ในวันธรรมดาแบบนี้เนี่ยชั้นสามค่อนข้างจะว่างไม่มีใครนั่งหรอกนะ แต่ถ้าจะโดยสารเป็นชั้นสองไม่ว่าจะเป็นตู้นั่งหรือว่าตู้นอนเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อตั๋วล่วงหน้าผ่านเว็บหรือว่าแอปของการรถไฟแห่งประเทศไทยแบบเราก็ได้ฮะแล้วก็ควรจองตั๋วล่วงหน้าอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด วันนะ จะได้มีที่นั่งแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มกลับมาแล้วนะฮะ ส่วนค่าโดยสารตู้นั่งชั้นสองพัดลมจากสถานีบ้านตาคลีไปถึงที่เชียงใหม่แบบที่เราจะนั่งเนี่ยก็แค่ สามร้อยยี่สิบหก บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครอยากจะทราบราคาของที่นั่งชั้นอื่นหรือว่าราคาจากสถานีต้นทางอื่นๆ รวมไปถึงรายละเอียดของขบวนรถที่นอกเหนือจากขบวน หนึ่งศูนย์เก้า ขบวนนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้ที่เว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เลยนะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดให้เราอย่างชัดเจนครบถ้วนเลย หลังจากคีย์สถานีต้นทางปลายทางที่เราจะเดินทางไปที่แถบค้นหาในหน้าเว็บแล้วเนี่ย พอกดค้นหาเสร็จปุ๊บก็จะมีรายละเอียดของแต่ละขบวนขึ้นมาให้เราดูทั้งหมดเลย เราสามารถดูตารางเวลาเดินรถ ภาพตัวอย่างของที่นั่งชั้นต่างๆ แล้วก็ราคาของที่นั่งในแต่ละแบบแต่ละขบวน รวมไปถึงยังสามารถเข้าไปเช็คสถานะการเดินรถของแต่ละขบวนในทุกๆวันได้อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากจริงๆนะฮะ สำหรับขบวนรถที่กำลังเข้าจอดที่สถานีบ้านตาคลีอยู่นี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ แปด จากสถานีต้นทางเชียงใหม่ไปยังกรุงเทพมหานคร ซึ่งจริงๆแล้วจะไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้การจราจรของเส้นทางรถไฟสายเหนือเนี่ยมันมาคับคั่งแถวๆนี้พอดี ก็เลยต้องมาจอดรอหลีกรถไฟอีกขบวนที่สถานีนี้ก่อนถึงจะเดินทางต่อไปได้ ซึ่งขบวนรถที่กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่สองนี้ก็คือขบวนรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหินนะพอเข้ามาจอดที่สถานีนี้แล้วรถด่วนพิเศษขบวนที่แปดก็ออกเดินทางต่อทันทีฮะ เพราะว่ากำลังจะมีรถขาล่องอีกขบวนเข้ามาจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งต่อเลย ขบวนนี้เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สอง เชียงใหม่กรุงเทพฮะ ซึ่งก็เป็นรถไฟขบวนประจำอีกหนึ่งขบวนของเราที่จะใช้โดยสารจากเชียงใหม่กลับบ้านทุกครั้ง รถขบวนนี้จะเดินทางออกจากเชียงใหม่ตั้งแต่เช้า หกโมงครึ่งเลยนะ กว่าจะมาถึงที่บ้านตาคลีเนี่ยก็ประมาณ ห้าโมงเย็นแบบนี้นี่แหละแล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเจอกับการจราจรทางรางที่คับคั่งไปตลอดทางจนถึงกรุงเทพเลยล่ะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยก็มีการดำเนินงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพอยู่นะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนจากทั้งหมด เจ็ด เส้นทางด้วยกัน โดยมีกำหนดก่อสร้างงานโยธาแล้วก็ติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณให้แล้วเสร็จภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือปีหน้านี้เองฮะซึ่งเมื่อโครงการดำเนินงานจนแล้วเสร็จแล้วก็เปิดเดินรถเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้การเดินทางด้วยรถไฟสายเหนือมีความรวดเร็วคล่องตัวมากขึ้นอีกเยอะเลยฮะ เพราะว่าไม่ต้องมาจอดรอหลีกกันแบบนี้ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มขบวนรถในการให้บริการได้อีกหลายขบวนเลย ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการจัดซื้อหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าจำนวน ห้าสิบ คันเพื่อมาเสริมในส่วนนี้ด้วย ซึ่งหัวรถจักรชุดนี้เนี่ยจะรู้จักกันในฉายาอุลตร้าแมนฮะ ผลิตโดยบริษัท ซี อาร์ อาร์ ซี สีชู่เหยียนของประเทศจีน เป็นหัวรถจักรที่มีความแข็งแรง พละกำลังสูง ประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยฮะ เพราะว่าปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยมากๆ ตอนนี้ทยอยรับมอบเกือบครบ ห้าสิบ คันแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงการทดสอบเพื่อเตรียมออกให้บริการจริงในปลายปีนี้นะฮะ ส่วนตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้วนะ ซึ่งจริงๆเราจะต้องได้เวลาที่ขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า ที่เราจะนั่งไปเนี่ยเดินทางมาถึงที่บ้านตาคลีแล้ว แต่ว่าวันนี้เลทไป สิบห้า นาทีฮะ ก็เลยทำให้รถไฟท้องถิ่นขบวนที่ สี่ศูนย์สอง พิษณุโลกลพบุรีเนี่ยจะต้องมาจอดรอหลีกตรงนี้ก่อน แต่อีกไม่กี่นาทีเนี่ยขบวนที่ หนึ่งศูนย์เก้า ก็กำลังจะเดินทางมาถึงที่บ้านตาคลีแล้วฮะ ก็เดี๋ยวไปเตรียมขึ้นรถเลยแล้วกันนะ
โปรดทราบวันนี้จอดเทียบชานชาลาที่สองอยู่ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวร่องขบวนที่สี่ศูนย์สองเราส่งผู้โดยสารจากสถานี โปรดทราบที่สองที่จากบ้านตาคี ที่นี่สถานีบ้านตาคี และสามารถมารับตัวมาลงจากขบวนที่สีส้ม กรุงเทพไปที่สถานีเชียงใหม่จอดที่การโดยสารและโปรดช่วยสถานีทั้งหมดตัวรถให้เป็นที่ครับ สถานีต่อไปตามครับ
หลังจากที่จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านตาคลีได้สักประมาณ สอง นาทีเท่านั้นเองฮะ ขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า ก็ต้องออกเดินทางต่อเพราะว่าต้องรีบทำเวลาที่เสียไปคืนนะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยขบวนรถก็จะไปจอดที่สถานีหนองโพ สถานีนครสวรรค์ สถานีปากน้ำโพ สถานีชุมแสงเป็นลำดับต่อไป ด้วยความที่เป็นขบวนรถเร็วเนี่ยก็อาจจะมีการจอดรับส่งผู้โดยสารเยอะหน่อยฮะ ซึ่งถ้าเป็นขบวนรถด่วนหรือว่ารถด่วนพิเศษเนี่ยเขาก็จะจอดเฉพาะสถานีใหญ่ๆเท่านั้นแล้วถ้าเราจะนั่งเนี่ยก็จะต้องเดินทางไปรอรถที่สถานีนครสวรรค์เลยฮะ แล้วกว่าขบวนรถจะมาเนี่ยก็ตกเที่ยงคืนนู่นเลย ดังนั้นเราว่าขบวนนี้เนี่ยน่าจะเป็นขบวนที่เหมาะแล้วก็สะดวกที่สุดสำหรับเราแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปนั่งขบวนอื่นดูบ้างอีกทีแล้วกันนะ ด้วยความที่เราเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเย็นมาฮะ พอมีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายข้าวกล่องขายของกินต่างๆ เราก็เลยจัดซะเลย ก็ได้มาเป็นผัดกะเพราไข่ดาวง่ายๆกล่องหนึ่งกับซาลาเปาไส้หมูฮะ ซึ่งซาลาเปาเจ้านี้เนี่ยเราจะกินประจำทุกครั้งที่นั่งรถไฟขึ้นเชียงใหม่ อาหารบนรถไฟสายเหนือเนี่ยอาจจะไม่ได้หลากหลายเหมือนกับสายใต้นะ แต่ว่ารสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลย การกินข้าวบนรถไฟเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีแล้วก็น่าประทับใจอย่างแน่นอนฮะสำหรับใครที่อยากจะลองนั่งรถไฟเที่ยวดูบ้างเนี่ย ถ้าหิวก็อย่าไปอายอย่าไปอดนะ มีอะไรน่ากินก็ซื้อได้เลยฮะ แต่ว่าหลังจากสถานีนครสวรรค์ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรขึ้นมาขายแล้ว เพราะว่ามืดแล้วนะ ถ้าจะซื้ออะไรตุนไว้กินหรือว่าซื้อน้ำดื่มเนี่ยก็ให้ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ส่วนเราเนี่ยตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะต้องขอตัวไปนอนก่อน ซึ่งก็ไม่รู้จะหลับด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าฟีลลิ่งการนอนบนรถไฟเนี่ยมันไม่เหมือนกับนอนบนรถทัวร์แน่ๆ และยิ่งเป็นตู้นั่งแบบนี้ด้วยเนี่ยก็คิดว่าคงจะไม่ได้หลับดีๆหรอกฮะ แต่ว่ายังไงก็ต้องพยายามหลับให้ได้มากที่สุดจะได้มีแรงในการเที่ยวในวันพรุ่งนี้นะ ยังไงสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะฮะ ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้เลยฮะ เมื่อคืนนี้เนี่ยแทบไม่ได้นอนเลย คือจริงๆแล้วช่วงจากนครสวรรค์ไปเนี่ยก็มีน้องคนนึงมานั่งข้างๆเรานะ แต่ว่าพอถึงพิษณุโลกแล้วน้องเขาก็ลง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นั่งคนเดียวมาตลอดทางเลย แต่ด้วยความที่ในขบวนรถเนี่ยเขาจะเปิดไฟไว้ตลอดทั้งคืนเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ประกอบกับตู้รถเนี่ยมีความโยนไปโยนมาตลอดเวลาก็เลยสะดุ้งตื่นฮะ สรุปแล้วก็ได้นอนไปสักแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองก็ถือว่าโชคดีนะที่ได้นั่งมาคนเดียวไม่มีใครอยู่ข้างๆ ไม่งั้นก็คงจะไปกวนเขาให้ตื่นมาด้วยแหละฮะ แล้วพอรถเดินทางมาถึงที่สถานีนครลำปางแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้นอนแล้วนะ ก็ตั้งใจว่าจะถางตาดูนั่นดูนี่ไปจนถึงเชียงใหม่เลย พอรถเดินทางออกจากสถานีนครลำปางไปแล้วเนี่ยก็จะมุ่งหน้าขึ้นเขาข้ามดอยขุนตาลนะฮะ ซึ่งทุกอย่างก็จะมืดสนิทเลย และที่สำคัญเนี่ยอากาศก็จะเย็นมากๆ โชคดีที่เราติดเสื้อแจ็คเก็ตมาด้วยนะก็เลยรอดไป สำหรับใครที่จะเดินทางด้วยรถไฟสายเหนือข้ามคืนแบบนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ติดเสื้อคลุมบางๆมาด้วยสักตัวก็ดีนะฮะ ยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็แต่งเต็มยศมาเลยก็ได้ เพราะว่าช่วงที่ขึ้นเขาเนี่ยจะหนาวมากๆถ้าถามเราว่าเข็ดไหมกับการนั่งรถไฟตู้นั่งชั้นสองแบบนี้เนี่ยก็คงจะตอบว่าไม่เข็ดหรอกฮะ ในกรณีที่มีความจำเป็นงบประมาณจำกัดแบบรอบนี้เนี่ยยังไงก็นั่งได้แน่นอน แต่ถามว่าถ้าเป็นชั้นสามเลยเนี่ยไหวไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเคยนั่งนานสุดก็แค่เจ็ดชั่วโมงตอนที่เดินทางกลับมาจากหัวหินนั่นแหละฮะ แล้วก็เป็นช่วงกลางวันด้วยไม่ได้นั่งข้ามคืนแบบนี้ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากลองเหมือนกันฮะ แต่ว่าขอรักษาอาการก้นกบอักเสบให้หายก่อนแล้วกันเนอะส่วนตอนนี้เนี่ยขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า ก็เดินทางถึงที่สถานีเชียงใหม่แล้ว ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราขอตัวเช็คสัมภาระต่างๆก่อนลงจากรถดีกว่านะฮะ
เฮ้ ถึงเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลาตอนนี้ประมาณตีสี่ครึ่งกว่าๆนะ ก็ใช้เวลาอยู่บนรถไฟประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงเลย ก็เป็นการ โดยสารรถไฟที่ถือว่าค่อนข้างทรมานนะฮะ ได้นอนไปประมาณ สามชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการนอนแบบ หลับๆตื่นๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถนั่งไงฮะ ก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงไปหาห้องน้ำห้องท่าเข้านะ แล้วก็น่าจะอาบน้ำด้วย เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ค่อยว่าอีกทีแล้วกันนะฮะ
หลังจากที่ขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์เก้า เดินทางมาถึงที่เชียงใหม่แล้วเนี่ย เขาก็จะเตรียมตัวทำเป็นขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์สอง เดินทางกลับกรุงเทพ ซึ่งจะออกเดินทางในตอนเช้า หกโมงครึ่งนะ และอีกสองวันเนี่ยเราก็จะนั่งขบวนนี้นี่แหละฮะกลับบ้าน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่าง่วงมากๆแล้ว สภาพตอนนี้ก็คือทั้งช้ำทั้งเมื่อยไปทั้งตัวเลยฮะ ก็นับถือคนที่นั่งมา สิบห้า ชั่วโมงจากกรุงเทพนะ โดยเฉพาะคนที่นั่งชั้นสามมาเนี่ยก็คือเก่งจริงๆสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวนิยมทำกันเมื่อมาถึงที่สถานีเชียงใหม่เนี่ยก็คือการมาถ่ายรูปกับป้ายสถานีนี่แหละฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นสถานีเดียวแล้วก็ป้ายเดียวของการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยที่ใช้สีเขียวแบบนี้ และในฐานะนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ดีเนี่ยเราก็ไม่ขอพลาดเช่นกันฮะ จะได้เอาไว้เป็นหลักฐานว่ามาถึงที่เชียงใหม่แล้วจริงๆ แต่ว่าเวลาตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ตีห้าเลยฮะ ถ้าใครยังไม่มีที่ไปหรือว่าไม่กล้าออกไปไหนเนี่ยก็จะนั่งรอในสถานีนี้ให้เช้าก่อนก็ได้ส่วนเราเนี่ยมีที่ไปแล้วฮะ แต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวขออาบน้ำให้หายง่วงสักนิดนึงก่อนก็แล้วกัน ซึ่งในสถานีรถไฟเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยฮะ ค่าบริการก็ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ห้องอาบน้ำหน้าตาก็ประมาณนี้แหละฮะ แล้วก็ต้องเอาผ้าเช็ดตัวมาเองนะ เขาไม่มีให้ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แวะมาซื้อตั๋วรถไฟขากลับก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ได้จองมาสำหรับขากลับเนี่ยก็นั่งเป็นชั้นสองเหมือนเดิมฮะ ราคาก็ สามร้อยยี่สิบหก บาทเท่ากันเสร็จธุระที่สถานีเชียงใหม่เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ไปหารถแดงเพื่อเดินทางไปยังจุดหมายแรกของเราดีกว่านะสำหรับรถแดงกรณีที่เดินทางมาคนเดียวแบบเราแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ต่อรองดีๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะคิดเป็นราคาเหมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกร้อยหนึ่งไว้ก่อนเลยจริงๆแล้วถ้าไปลงแถวๆท่าแพเนี่ยก็ไม่ควรจะเกินห้าสิบบาทนะซึ่งเราว่ามันก็แพงแล้วนะดังนั้นคุณจะต้องจิตแข็งมากๆฮะพยายามต่อลงมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างกรณีของเราเนี่ยก็จะไปลงใกล้ๆกับประตูช้างเผือกซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาบอกไว้ร้อยหนึ่งนั่นแหละฮะแต่ว่าเราก็จะมีท่าไม้ตายของเรานั่นก็คือการพูดว่างั้นไม่ไปดีกว่าฮะสุดท้ายเขาก็จะบอกราคาใหม่มาที่หกสิบบาทซึ่งเราว่าเราต่อได้อีกนะแต่ว่าก็ตกลงไปที่ราคานี้นี่แหละเพราะว่าก็เห็นใจเขาเหมือนกันเนื่องจากตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่เอาจริงๆราคานี้เนี่ยก็เท่ากับนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากสถานีรถไฟหัวหินไปที่หน้าหาดเลยนะฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยระยะทางไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำ แต่ว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยห่างจากสถานีรถไฟเชียงใหม่ทั้ง สี่กิโลครึ่งเลยฮะ ราคาประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ แต่ถ้าคุณใจเย็นสักนิดนึง รอให้รถด่วนพิเศษขบวนที่ เก้า กับขบวนที่ สิบสาม เดินทางถึงสถานีเชียงใหม่ก่อนเนี่ยก็จะทำให้มีคนมาช่วยหาเยอะขึ้นนะ บางทีคุณอาจจะต้องจ่ายแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นในการเดินทางเข้าเขตคูเมือง สำหรับสถานที่แรกที่เราจะไปกันเนี่ยก็คือร้านโจ๊กสมเพชรฮะ ซึ่งเป็นร้านประจำที่เราจะต้องมากินก่อนทุกครั้งเวลาที่เดินทางมาถึงที่เชียงใหม่ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางจากสถานีรถไฟเชียงใหม่มาถึงที่นี่เนี่ยสักประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วฮะ
ด้วยความที่ทริปนี้เนี่ยไม่ได้วางแผนอะไรมาเลยนะ ก็เลยตัดสินใจมาหาอะไรกินกันก่อนนะ ที่ร้านโจ๊กสมเพชรแถวๆกาดช้างเผือกนะฮะ ก็เป็นร้านประจำที่มาเชียงใหม่กี่ครั้งเนี่ยก็จะต้องมากินที่นี่ทุกครั้งนะฮะ
ถึงแม้ว่าร้านนี้เขาจะชื่อว่าร้านโจ๊กสมเพชรเนี่ยแต่ว่าเมนูของเขาก็ไม่ได้มีแค่โจ๊กนะฮะ เขาก็ยังมีอาหารตามสั่งต่างๆ รวมไปถึงติ่มซำขายด้วย เพราะอย่างที่บอกไปฮะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นก็จะต้องมีเมนูที่หลากหลายรองรับกับมื้ออาหารต่างๆในแต่ละช่วงของวัน แต่เช้าๆแบบนี้มันก็ต้องโจ๊กแหละฮะ ซึ่งถ้าเราได้เมนูที่ต้องการแล้วก็จดลงในกระดาษที่เขามีให้บนโต๊ะได้เลยนะ ส่วนเมนูติ่มซำเนี่ยก็จดแยกในกระดาษสีแดงแบบนี้นะฮะนั่งรอแค่สักประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นโจ๊กที่สั่งไปก็มาส่งแล้ว แต่ว่าเรากลัวไม่อิ่มฮะ ก็เลยสั่งข้าวแกงฮังเลจานใหญ่ยักษ์มาอีกหนึ่งจาน เสริมด้วยขนมจีบแล้วก็ฮะเก๋ามาอีกอย่างละหนึ่งเข่งนะ ถ้าจะไม่อิ่มก็ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไป คนง่วง สองพันยี่สิบสอง ที่แทบจะไม่ได้นอนมาทั้งคืนเนี่ยมันก็จะหิวๆประมาณนี้แหละฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ากินเสร็จหมดนี่ก็น่าจะฟ้าสว่างพอดีก็จะได้ออกไปเที่ยวกันได้เลยอ๋อเกือบลืมไปฮะว่าเราสั่งกาแฟร้อนมาด้วยจะได้ช่วยทางหนังตาให้อยู่รอดไปได้ตลอดวันเพราะว่ากว่าจะเช็คอินเข้าที่พักได้อีกทีเนี่ยก็คงจะตอนบ่ายสองนู่นเลยล่ะฮะ สำหรับรสชาติอาหารของที่นี่เนี่ยเขาก็จะทำออกมากลางๆนะ อย่างแกงฮังเลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนักเครื่องเทศมากเหมือนต้นตำรับ ก็เลยทำให้กินง่ายอารมณ์คล้ายๆกับแกงพะแนงมากกว่า แต่ว่าก็จะมีรสชาติของความเป็นแกงฮังเลอยู่ด้วย คือร้านนี้เนี่ยสมัยก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า ระบาด ลูกค้าส่วนใหญ่ของเขานอกจากจะเป็นคนไทยแล้วก็ยังมีลูกค้าโซนเอเชียตะวันออกอย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลีมากินด้วยฮะดังนั้นเขาก็จะปรับรสชาติให้ไปได้ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะ แต่เราก็ยืนยันนะว่ายังไงก็ยังถูกปากคนไทยอย่างเราๆแน่นอน ส่วนตอนนี้เนี่ยอิ่มแล้วนะ ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่กันดีกว่านะฮะ
กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปกราบอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ดีกว่า บริเวณข้างๆร้านโจ๊กสมเพชรเนี่ยมันจะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งนะ ซึ่งสามารถเดินตัดตรงไปที่หน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ได้เลย ระยะทางเดินก็น่าจะสักประมาณ สามสี่ร้อย เมตรนะไม่ได้ไกลมาก
อ่า คือเราจำทางผิดไปนิดนึงฮะ จริงๆแล้วเราจะต้องเดินเลยหน้าร้านโจ๊กสมเพชรไปถึงประตูช้างเผือกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ ถึงจะเป็นถนนที่สามารถเดินตัดตรงไปที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ได้เลย แต่ว่ามาทางนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวพอไปถึงสี่แยกใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินไปอีกนิดก็ถึงได้เหมือนกัน แล้วการที่เดินมาผิดทางเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเจอกับวัดเก่าแก่วัดหนึ่งซึ่งเราเองก็ยังไม่เคยเข้าไปชมฮะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราขอแวะสักนิดนึงก่อนก็แล้วกันเนอะ สำหรับวัดแห่งนี้ก็คือวัดเชียงมั่นฮะ ตามประวัติเนี่ยก็จะเป็นวัดแห่งแรกที่ถูกสร้างขึ้นในเขตกำแพงเวียงของนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด โดยพ่อขุนเมงราย เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ดังนั้นโบราณสถานในวัดแห่งนี้จึงมีความเก่าแก่มากๆ แต่ว่าก็ได้รับการบูรณะมาโดยตลอด แต่ก็ยังเป็นวัดที่เก็บรักษาโบราณวัตถุที่สำคัญจำนวนมากรวมไปถึงยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของเชียงใหม่อีกสององค์ด้วยกัน แต่ว่าก่อนอื่นอันใดเนี่ยเดี๋ยวเราขอเข้าไปกราบสักการะพระประธานในพระอุโบสถก่อนแล้วกันเนอะ หลายๆคนที่มาไหว้พระวัดเชียงมั่นเนี่ยก็ด้วยเหตุผลเรื่องของชื่อวัดแหละฮะ ประมาณว่ามาไหว้พระวัดเชียงมั่นชีวิตก็จะได้มั่นคงอะไรทำนองนั้น ซึ่งเราเองก็เอาด้วยนะ เพราะก็อยากให้ชีวิตเนี่ยมีความมั่นคงมากกว่าที่เป็นอยู่แต่ว่าไฮไลท์ของวัดนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่พระวิหารซึ่งอยู่ข้างๆกันนี่เองฮะ ซึ่งพระวิหารหลังนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญสององค์ด้วยกัน สำหรับองค์แรกนี่ก็คือพระศิลา พระพุทธรูปหินแกะสลักศิลปะปาละของทางอินเดีย ส่วนอีกองค์เนี่ยก็คือพระเสตังคมณีหรือว่าพระแก้วขาววัดเชียงมั่น ในประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีพระพุทธรูปที่ถูกเรียกว่าพระแก้วก็คือพระแก้วมรกตแค่องค์เดียวเท่านั้น จริงๆแล้วก็มีหลายองค์หลายสีหลายขนาดมากๆ และพระเสตังคมณีก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย พระองค์นี้เนี่ยสร้างขึ้นที่เมืองละโวแล้วก็อายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว แต่ว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยไม่ขอเล่าแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเล่าไปเนี่ยรับรองว่ายาวแน่ๆ แต่ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เชียงใหม่เนี่ยก็อยากให้มากราบสักการะกันนะ เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามและก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ส่วนด้านหลังของพระอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์วัดเชียงมั่นฮะ ซึ่งพระเจดีย์องค์นี้เนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษที่ต่างจากพระเจดีย์ทรงล้านนาทั่วๆไป ก็คือตรงฐานเนี่ยจะมีช้างล้อมรอบอยู่เหมือนกับเจดีย์วัดช้างล้อมที่สุโขทัย แต่ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับสุโขทัยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราขอยกยอดไปเล่าในตอนต่อไปก็แล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปการเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ในตอนแรกเนี่ยก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ นี่แค่ช่วงเดินทางมาเท่านั้นเองนะ ยังมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเล่าให้ฟังเยอะเลย ในตอนต่อไปเนี่ยเราก็ยังคงพาเดินเที่ยวในเขตกำแพงเวียงเชียงใหม่อยู่นะ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเที่ยววัดหรอกฮะ เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยวัดเยอะจริงๆ แต่ว่าวัดของที่นี่เนี่ยก็จะมีความสวยงามทุกวัดเลยฮะ ส่วนเรื่องราวการเดินทางจะเป็นยังไงเนี่ยก็รอติดตามได้ในตอนต่อไปแล้วกันนะ สุดท้ายนี้ฝากไว้เช่นเดิมนะฮะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาลงเนี่ยคุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลย แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปเร็วๆนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีนะฮะ